สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง COM RSKT อีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่เราจะทำก็วันนี้ก็จะเป็นงานของ YouTube FanFest นะครับซึ่งผมก็ได้ไปลงทะเบียนกับช่องช่องหนึ่งไว้ที่เป็นช่องที่แบบผมชอบมากคือ Epic Time นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการMeet and Greet กับช่องนี้นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมากดดูกันเลยว่า LIVE เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นหรือยังนะครับปีนี้นะครับก็จะเป็นการ LIVE นะครับก็ไม่มีการแบบไปงานแล้วก็ช่อง Epic Time เนี่ยก็ได้จัด Meet and Greet นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลย ซึ่งตื่นเต้นมากเลยครับ ก็จะได้เจอกับพี่ทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นแบบคนที่ผมชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูstart event กันเลยว่า event เนี่ยเริ่มหรือยัง ทุกคนครับมันกดตรงไหนวะ ก็จะเรากด enter event แล้วไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย Run test เช็คไมค์กล้อง You are five in line. You can stay and hang out or leave and come back. We'll hold your spot. อ๋อ หรือว่าเราเป็นคิวที่ 5 หรือเปล่า อันนี้มันน่าจะตามคิวหรือเปล่าเนี่ย ก็คือรอ มันบอกว่า waiting for your turn with Epic Time ก็คือเราต้องรอนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอไปก่อนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยแคมเปญเนี้ยก็จะได้เลยนะ ได้พูด 1 นาที แล้วก็เราก็จะได้ถ่ายรูป 1ช็อตนะครับในการออนไลน์ โอ้กล้องแล็ปท็อปเรานี่มันไม่ค่อยสวยเป็นแสงเหลืองๆอะไรไม่รู้อะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็พอได้อยู่ตอนนี้ก็ รอไป ยาวๆเลย ตอนนี้ number 5 อยู่ ก็ไม่รู้นะครับว่ามีคนได้ meet and greet กี่คนนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีคนนั้นก็ตื่นเต้นมากเลยอะคือแบบติดตามช่องนี้มาตลอดแบบดูกับทุกคลิปเลยนะครับตอนนี้กำลังรออยู่ แล้วก็ถ้าใครอยากดูแบบอะไรนะยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในวันที่ 11 นะครับ 11 ตุลานี้เลยก็จะมีหลายๆคนมากที่จะมานะครับโอเค ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 4 แล้วครับ ก็เตรียมพร้อมละที่จะได้คุยกับ ช่องที่ชอบที่สุดเลยนะครับโอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะคือเป็นครั้งแรกนะที่จะได้ Meet and Greet ปกติก็จะดูแต่คลิปนะครับแต่วันนี้ก็จะได้แบบเจอของจริงคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรดีอะคือนี่ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย ถ้าเกิดว่ามาแล้วจะพูดอะไรดีนะก่อนจะบอกว่าชอบช่องนี้มากแล้วก็แบบทำให้แบบเรามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำตามอะไรแบบนี้เนาะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะตอนนี้อยู่อันดับที่4แล้วครับทุกคนก็จะมีเวลาพูด 1 นาที แล้วก็1ช็อตกับถ่ายภาพนะครับใกล้จะถึงละอีก 4 คนโอ้ยอันดับที่ 3 แล้วครับทุกคน โอ้ยอีกใจเดียวก็จะได้เห็นละ คือเป็นอะไรที่แบบ moment ที่ดีมากเลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะโชคดีที่เราจะได้ Meet and Greet แบบนี้ครับ อีก 3 คน โอ้เวลาคุยก็น่าจะนานเหมือนกันนะ เมื่อกี้คนที่ 4 นี่ใช้เวลาไปเกือบ 5 นาทีเลยได้แหละ เอ้า ทำไมเราอยู่อันดับที่ 4 เฉยนะครับ เมื่อกี้ยังเพิ่งขึ้นอันดับ 3 เลยหรือว่าเขากลับไปได้หรือเปล่านะไม่น่าเกี่ยวมั้งหรือมีคนมาแซงคิวเหรอ ตอนนี้รอมา มันเริ่ม LIVE นะครับ มันเริ่มประมาณ7โมง7โมงหรือ1ทุ่มแหละแต่ตอนนี้ 13 นาทีผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังคงรอต่อไปนะครับ เพราะเพื่อจะถึงคิวของเรานะครับ ตอนนี้ก็คิวที่ 4 อยู่เลย เมื่อกี้เพิ่ง 3 แล้วก็มา 4 ได้ไงก็ไม่รู้ โอ้ยจะถึงแล้ว ตื่นเต้นมาก เอา You are second in the line เอาขึ้นมาเราที่ 2 แล้วเมื่อกี้บอกให้เราเตรียมตัว สรุปนี้คืออะไร อะไรกันแน่นะคือแบบโอ๊ยตื่นเต้นไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยไม่เป็นไรรอต่อก็ได้อีก 2 คิว เมื่อกี้ขึ้นบอกให้เราเตรียมตัวตอนนี้ขึ้นเป็น 2 ละอะไรเนี่ย คือตอนนี้เรารอมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับในการ ดูไลฟ์นะครับ เป็น Meet and Greet ครับ คือรอนานมาก แต่ละคิวนี่ก็น่าจะมีเวลาพูดยาวมากเลยนะครับ เห็นแต่ละคิวนี่แบบกว่าจะขึ้นแต่ละเลขนี่โอ้โห รอมาจะครึ่งชั่วโมงก็จะถึงคิวที่ 5 ของเรานะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันขึ้นว่า you are next in the line เลยนะครับ get ready ก็น่าจะถึงแล้วเนาะคือแบบตอนนี้รอมา 10 นาทีแล้วอะไม่ใช่ว่ากลับไปอันดับ 2 เหมือนเดิมนะตื่นเต้นจังจะได้แบบคุยแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้คุยจริงไม่จริงไม่รู้มันอาจจะกลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอะแต่ก็จะถึงคิวแล้วนะครับตื่นเต้นมาก ไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้มันอยู่นี้นานแล้วน่าจะ จริงแหละ โอ้ยต้องเตรียมตัวรอคือแบบนานมากเลยเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้คุย ตอนนี้คือแบบ ใจเต้นหมดเลยอะ โอเคมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อคอมครับ ครับ
อ๋อ
คอม
เสียงฟังชัดมากเลยค่ะ <laughs> วันนี้ดูติดตามหรือยังคะ
ดูทุกคลิปเลยครับ
อ๋อชอบมาสเตอร์เอก
อะไรนะครับ
มาชอบเชฟ มันขึ้นมาว่าชอบรายการมาสเตอร์เอกเชฟ
อ๋อ ใช่ครับรอดู EP ต่อไปอยู่ครับ
อุ้ย <laughs> มันก็คือเขินค่ะ
ดูทุกคลิปเลยครับแบบ คลิปไหนมานี่ก็ดูตลอดเลยครับ แล้วก็ไปไล่ดูคลิปเก่าๆหมดเลยครับ
โอ้
โอ้ขอบคุณ
ครับ
ยขอบคุณมากค่ะ
มากเลยครับ
ชอบมากเลยครับช่องนี้ชอบพี่ทับทิมที่สุดเลยก็เลยติดตามครับ ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจมากๆเลยที่
อืม
ครับ
ได้ยินแบบนี้
รอนานมากเลยเมื่อกี้
มีคำถามอะไร อุ้ยขอโทษด้วยนะคะพอดีบอกว่ามันมีคนก่อนหน้า
ครับ
นิดนึง
อืม ก็ไม่รู้จะถามอะไรดีก็พี่ลองชวนคุยก็ได้ครับ
<laughs> อ่า
เราก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ครับ
อายุไหนนะฮะอายุไหนนะคุณคอม
เออตอนนี้19ครับ ก็ตอนนี้ก็อยากทำในสิ่งที่ชอบมันก็คือการทำคอนเทนต์เหมือนพี่ๆนะครับก็ดูแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้อยากทำตามด้วยอย่างเงี้ยครับ ครับ
ดีแล้วครับ
ลองทำไปเรื่อยๆค่ะลอง คือถ้าอยากทำอ่ะเราก็ทำไปเลยค่ะแล้วก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ใช่ ตอนที่พวกพี่ๆเริ่มทำแรกๆนี่เป็นไงบ้างครับมีความกดดันอะไรไหมครับ
ใช่ ทำสิ่ง
มา
กดดันมากนะกลัว
อืม
มันกดดัน ใช่แต่
คนไม่ดู
ใช่กลัวคนไม่ดูแต่ว่าพยายามอย่ายึดติดกับพวกนั้นเยอะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้ายึดติดสิ่งหนึ่งเราจะท้อเวลาคนดูน้อยหรือแบบไม่ได้เงินไอ้โทษทีอันนี้พอดีพี่แบบพี่เลยพูดไม่ค่อยชัด
ครับ
ปวดแก้มคือไม่อยากให้โฟกัสในเรื่องว่าเอ้ยคนดูน้อยไม่อยากทำ
ครับ
ไม่มีตังค์อะไรเงี้ยผมมองว่าอย่างนั้นไม่ work อยากให้ทำด้วยในสิ่งที่ว่าคอมชอบจริงๆชอบที่แบบเอ้ยฉันรักในสิ่งนี้และฉันอยากเผยแพร่ว่านี่คือตัวตนของคอม
ครับ ครับ
เพื่อให้โลกรู้ดีกว่าครับทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแล้ววันหนึ่ง ถ้ามันดีหรืออะไรขึ้นมา
อืม
มันก็เป็นผลตอบแทนเราเอ้ยอยู่ดีมันมา เนาะไม่อยากให้ไปทำคิดว่าแบบเฮ้ยทำเพื่อเงินทำเพื่อความดังงั้นเนี่ยสุดท้ายวันหนึ่งที่ได้ตามที่เราต้องการเราจะเลิกทำแล้วมันจะให้เราแบบกดดันตัวเองมาก
อืม
อยากให้ทำด้วยความที่แบบว่าฉันชอบในสิ่งนี้มันเป็นตัวเราด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเกิดว่าเราทำที่แบบมันคอนเทนต์หลากหลายแบบไม่ได้เจาะจง
ที่ว่า มัน work
ยอดค่ะเพราะว่า
อะไรเงี้ยมันดีกว่าไหมครับหรือว่าเราจะต้องเจาะจงเฉพาะอย่างเดียวไปเลยครับ อืม
พี่มองว่าตอนแรกควรแค่อย่างเดียวไปก่อนครับเพื่อให้ character เราเป็นภาพจำก่อนพอเรา เขาจำในสิ่งนั้นเราค่อยๆแตกคอนเทนต์ออกไป
อ๋อ เหมือนที่พวกพี่ๆก็ทำจากของเล่นมาก่อนใช่ไหมครับ
ดีกว่า ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่า
อืม ครับ
ถูกต้องครับใช่สร้างตัวตนจากนั้นมาก่อนแล้วพอมันเป็นที่รู้จักมากขึ้นเราค่อยแตกคอนเทนต์ให้มันมากขึ้นครับ
อืม ก็ใช้
ใช่
พวกพี่นี่ใช้เวลานานไหมครับก็หรือว่ามีการโปรโมทจากช่องพี่บี้อยู่แล้วหรือเปล่าก็เลยคนเข้าถึงเร็วเลยครับ
เยี่ยม ประมาณ
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งยอมรับว่า
ครับ อืม
ถ้ามีพี่ช่วยผลักดันมันก็เลยโตเร็วด้วยเหมือนกันใช่
ใช่
แต่สุดท้ายครับอยู่สุดท้ายถ้าพี่มี่โปรโมทยังไงช่างถ้าเราไม่ทำคอนเทนต์ที่มันเจ๋งพอหรือว่าที่มันสนุกพอคนก็ไม่กด
อืม
ใช่
เหมือนเดิมใช่
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นช่องของสองคนที่ไม่ได้มีพี่บี้เข้ามาอยู่ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าทุกคนไม่มาดูพี่สองคนก็จะไม่ดูช่องนี้อะไรอย่างนี้
อืม ก็ได้กำลังใจในการทำขึ้นมาเยอะเลยครับแรกๆก็แบบเออการพูดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยครับมันเป็นปกติใช่ไหมครับ
พี่นี่ตอนพูดหนักกว่าเราอีกตอนแรกๆพี่พูดไม่ได้เลย อันนี้คือเรื่องจริง
ลองเป็นตัวของตัวเองค่ะในการพูดหรือว่าแบบลองซ้อมพูดกับกล้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบชินแล้วก็ ปล่อยวางมากขึ้นแล้วมันก็จะแบบเป็นธรรมชาติแล้วดูสนุกมากขึ้นค่ะ
ครับ เออ ต้องแรกๆนี่คอนเทนต์พวกพี่ๆนี่ลงทุนอะไรเยอะไหมครับในการทำครับ
น้อยครับ
น้อยมากๆ
อืม
ไม่ควรลงทุนเยอะเพราะว่าบางทีมันเราไม่มีรายได้จากตรงนี้เข้ามาบางทีเราจะเป็นว่าเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วเราจะไม่มีกำลังทรัพย์ในการทำคลิปต่อไป
<laughs> ใช่
เราลองไปดูหลายคอนเทนต์ครับในโลก
อืม
YouTube มันมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะแล้วก็ประหยัดด้วยลองดู
อุปกรณ์ก็มือถือเครื่องเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ครับ
ใช่
จริง
อืม
ๆใช่ ตอนนี้มันเวลา5 นาทีแล้วมันอาจจะหมดเวลาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันก่อน
โอเคครับ ได้ครับ ก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นมา
เนาะ
ถ่าย
โอเค
เลยครับ
รูปกัน
มันจะเป็นรูปถามกด
ก็ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นมาเลยครับในการทำ
อะไรนะคะ
ครับ
ดีแล้วครับ
ดีค่ะจะได้แบบว่าไปทำต่อเรื่อย
ได้ครับหวังว่าวันหนึ่งคงจะได้เจอ
เยี่ยม อย่ายอมแพ้
ๆมา
ครับ
จัดไป
หวังอย่างนั้นเหมือนกันมาสามรูปนะคะ ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
รูปสองค่ะ รูปสุดท้าย
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วครับก็โอ้ดีใจมากเลยอะคือแบบได้กำลังใจในการทำแบบคอนเทนต์ขึ้นมาเยอะจากพี่ๆนะครับก็เขาก็แนะนำแบบวิธีแล้วก็เทคนิคในการทำนะครับวันนี้ก็โอ้รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้คุยจริงๆกับตัวจริงเสียงจริงแล้วก็เป็นการถ่ายภาพแบบthree shot ออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาภาพแปะให้ดูนะครับว่าเราถ่ายกับเป็นแบบไหนนะครับในการถ่ายออนไลน์ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ดีใจมากเลยที่มาทำแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆตัวจริงครับก็หวังว่าวันหนึ่งก็คงจะได้เจอกับจริงๆนะครับถ้าวันหนึ่งช่องเราเติบโตนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องเรานะครับแล้วก็กดติดตามกดติดตามนั่นแหละช่องเราไว้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ